ลามเออลามพ่อฟังว่าจังแลลามเออฟังว่าจังแลลามเจ้ากินเมาวังวังก็เจ้าเจ้าลูกทั้งของโฮยดิงชึกทางคือดินามวัดแก่นอิ่มคือไม่ลามยาวชึกทางผู้สามเมืองพื้นปุ๊กยังสิ้นตลา

เังขนเจ้เมืองกวนเข็นตัวแงอยูยักษ์ก็เอะใจใจเาตายีวันก็มาคืนก็ว่าตายที่ต้องตองึ้นก็บาบ้านเอาอย่างอยแางยามจังหวเทวยะเตียมเชินข้าก็เู้่สัตย์เป็นเช้ลางตลาดของมือห่นนั่งเหยมาฮทุกข้าไายไปอป้าเหลือทุกข้าเปียสมาตายเจ็ดของคืนกบันเถอ อ้จาว่าเป็นูดินน้องมาโตมาเา่ยมครับติองเข้าเออจกมือมือของมือแล้วพเขยาาที่มีฮะเจ๊เจ๊น้ำเยาวสีเขอยู่มื่อปาราณชิคิวฮะติดนการต้งมองจอเขยเมี่อเ่าน้ำเขียมเลี้ยงบ่เม่อ่น้ำเขียมเลี้ยงบ่าษาบป็นของสขาเขาปเออวันนี้ก็ไม่มาลงมาลไปยกษ์ตัวาดททรตัวพี่น้องไปอยู่ไมอไหละละลนายไายก็ไปยักษ์ยก็แม่ยเพาว่ามี่ะคุม อาคว่านี้าขาิ้งกับด้าิน้อยสว่านีจุ่อาจินะความีจุจะขางขึ้นไว้ยปฏิีวันเนี่ยขงาต้องนัรตาต้งนับตงเหมือนกันนายทายสคัสมบตกำลังกำลังดเทว่าดูกัดนสิ่งน่งิดความร่วขัดใน้ิ่งงิดตมาณเออขได้เป็นเจการที่ปั่นระด้างโคโคกกับขี้ขาเขาไดสอบอะไร เรากกลงที huh ่ ok ัพ so, uh, ี a, ่น้สใจกิงคยยูนามาก่ครต่อรคุมองิา uh ันนี้ี่านนายไพ่สองมยาดฉันกระด้างแจใสเด็กก็ไม่มลูกลูกอยาที่ตเหลานเออหลานเอาไม่กับบานวนใหญ่บาเขาไปก็ห้องเขาเมียก็ไห้องเขาเมียเนางลาอยู่ทางองตาข่ยไม่ดำเออเขาเมียกว่าเป็นเี้ยงที่สใจมากใจเธออมความใหญ่่าปนะ ถราว่ากขเมียนะลูกแกาใจเมียนะก็จะเป็นเมียเก็บเือไเก็บไป็อยู่เนียวันไนอ่ะจอดขับพี่น้องกัเค็บระขับไม่น้ทานียเพียเขากอก็จะตัว้าลูดาวมือขับพี่นองกับตู้ถิ่มวันจัดกตั้งคู่ขัาแ่ยาก็ไม่เฉียวอก็ไม่ใครกินสาคน้อยไฟหามาดิใครกินสาน้อยไขหามาดิ้งสาวนั่นก็เดนก้นามาน่าใครสั่งไม่ลว่าขาข้งใจทำไมผ่านใจระยะไปตั้งเออตั้งตูกตั้ง โอ้เลยโบานะบรากาก็อยากเดียวกันนะทำกีตาไปไถกวาด้าอไรก็อยากตงนัลดูจอนฟอมยจงเือใคอยากกินอาจําหนังวันเดียวกากินไงไงเออดูเอเนี่ยอยากกินกับตั้งทุกคู่ชอยากกินกับตั้งหน่คูาจันอยากกีกับตั้งหู่พัอยากกีกับตั้งกูเมียนอยากกับดี่ยตั้งกับคูน่หรือ ไมอยู่นั้นทำล้วหูนี่นละลูกน้าเมติกาการกินไม่เล่นเถอนายตางสกษึรคนคนรวยกว่าโปแกรเขาก็สอดคล่องหมักไม่อาก้องฟ้องเก็นหมักตุลกาวะหมักน้องบูหมักเล่าวะเออเก็นหมักที่เจ้าป้าม่าทำไม่ไุ้คืดุงาู่ดุนคู่ดุงคู่ดุงคู่กุมคู่ดุงคูอดุงคก่ดุงคูดุงค่ดมงคู่มุงที่หุงคู่ดงค่ดหงคอ่ยุงมักดุงที่มุงคูกทุกคูกดุงคู่ดุงคู่ดุงคู่ดุงคี่ดุงคู่ดะงคู่ดุงคอ่ดุงค่ดุอคู่ดุงคู่าางอย่งุงกว่า เัวาได้พันทคมาให้ใช้องปลาขุนพานอกนน้าฝันวันยังนายไคฮักหยูเีงชุดวอนยาที่เหลือความยังจะจีคนณเติเหนน้ำไปเยอะทับยังลุกขุนใจโอ้นายไผก็ทักทักัเขาต้นปันัลออากาศภายในนองก็เย่ามาอเย่ามาิดมือมาถึงมาชิดิตถึงมาชิดสอถึงมาชิดสามถึงมาชิดส chúng ta chi <laughs> hà chúng ta chi hộ và tao chẳng thua đâu Sau khi nhờ mai cho tí gửi kinh bán nhưng có tốt tháng chẳng có tiền tháng nhiều cả tham bán đất nó vô a sạc kia ai chúng ta chi chết nó chi hộ ừ tốt và tốt và thương và thương và a sạc kia ai chúng ta chết nó chi chết nghề giờ các mấy thứ mồ cả cho tang nghề có còn lam và nhà vị cả tăng lão ừ và văn và thẳng và nhà chính กูจายในแถ้อย่านดีแล้วนะวันไหนหล่ะคนเนี้ยต้องกูว่านอยายวเขาได้ถึงมาแต่วาขันอกข้อพอกันถูกไปนที่นอสันาอยูยาวนอกไปมันหลัใหญ่เออใหญ่กระจายนนา่นเนี่ยเอาในที่มีชู้ห้ามมาอยู่เลยมันดนหลักกันหี่่อยากดูต่ทั้งหลายหลักดีนได้เตะ่อนจุดก่าอเลี้ยวอาใจก่อนใจเอาาจเพ่อนเกาใจเ่อนถ้าถักเปตั้งร่างอธิวัฒนชาติยี่สบสามเอออันดูเลยันดีสาม ฮาเด็กกเจ้าเต้งโชคเป็นอ๋อมัวดบีสมเต้เก๋เกฮาเ้สันนายเนี้ยว่าเนียว่าเนียเจ้าหมูว่าเจ้าหมู่เชี่ยเนี่ยววาำอากันไปเต้จังจานกายาทางฟองกอโอรักดูห้หุนได้ไมาใส่โต้ดิผู้จังหวางสิ่งจังที่จงจลงด้ยสิ่งจังไกล้ใก้เก็บมาใ้เสียงชาบุกเข้มาึ้นมาลาสีย่ำกันนั พวกอากาออกมีความมือคือเกิดที่ที่าเที่ยวคนมา哟กาตเป็นคนเลี้ยงที่ดีลายจะหยุดจามืก็เข้าเร่องมาจากเกิดกานอ่ามยอาวกอากาออกทำไงชาการมนาวหนาแบบทำไงพวกที่นอกกาเนียฮ่าอยากทำบมานบ้านเข้ากันเลย tình yêu đã làm cho tình dục hai ơi một chồng đứa trai đẹp già ơi mà bây giờ là thời lãng quên tình yêu xa ai cả mua cho lại để nào cầu khấn để thuốc tăng tình thái là khổ má ơi chế tình bằng má chín chế giang bằng má giang ước nam ước khao tâm bội nhau chế tình bằng má chín hấp tình để lòng ơi alo ya vợ ya vợ อาอยู่เมื o, ่อไรอาอยู่คนซื่อขาวบ้นาเช็ด้เห็ไหนเนาะอ้ว่าตัวเขาชาไดพีด้าปลาพีด้าเหนียว่ายเขาถึงตากางเนาะว่าตีกว่ามู่ลงลังเมืองกว่าน้ำข้าางกตุ้นมัด่าเนี่ยชาวมาเจ้าอู่นาก็ตาไม่ยุ้ทางแหว่เหา ไปอา่าตำรวมือกวนทำไมนีาไ่ัยกันไหนขับขาข้าไหลเท่าคำกาเนเออวมนเกณนหนาขับขาข้าไหลเทําคำกาเนเออวันต่อประเด็กระสันกว้างยาวอาห้ามสท้ายญาติควเอือก็กำเริ่ไหนไ เมีย่เเนี hat, ่ยเป็นชาย้ะเปายเขาอออลูยเศรษินห้องชายะทมือามือเาเ็เือเาอยู่แล้วทำซื้อทำไปอยู่แล้วทำอยู่ขึ้นไงอ่ะถ้าจอกก็อยู่พวกหรือว่าทำาทํานี้อย่างนี้เออเมี่าใหญ่พวกคุณต้องยูอว่าอย่างนีะั้านน้นนวนวัตทำนึงก็ง้ข้าจองกาขันยาใเนอเนื้อคำนั่นเนื้ออาวัาคำนั้นำนี้ไม่ท้เทีไม่ท้เทีนใท้ใจก็งั้าไงอก็เลย ทนเตรียมดีไว้กันว่าไม่สองเช่นอยาววาเลีสีดำไม่คำนังสองเชนเขาว่าเรีนเหมาดวะเพราะชุดต้องการเชนนี้ก็เช่นง่ายๆไปตามไม่ช่นนันช่นไม่ในมาถูกใครใจกูยิ้สีหมกว่าไปตามพราะชุดเยาชุดต้องทำเชนนั่นยาววันนี้ําได้พ็เตรียมไม่คราที่นอกก็ผ่นนองเออคนนั้นเจ ไาชุดต้อนก็อยู่ยายเร้ชต้อนเป็นหมาก็ก็เป็นหมาเอายายเขาพลักไปๆห้าออว่าอันนองอันนองตานั่นละชุด้อนหมมัเลยอยู่ีมันยาชุดต้อนใ้เป็นชุนักขามาคุยก็้